สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ สวัสดีนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ เกือบ ทุ่มกว่านะคะป้าแมวเพิ่งกลับบ้านมานะคะ วันนี้ฝนทางบ้านป้าแมวตก ทางบ้าน FC ตกไหมคะ แล้วป้าแมวก็ฝากความห่วงใยความ คิดถึงไปหา FC ทุกท่านนะคะ ทุกจังหวัดเลยนะคะ ทุกจังหวัดเลยค่ะ ทุกจังหวัดที่น้ำท่วมก็ขอให้ท่านดูแลสุขภาพด้วยนะคะป้าแมวก็ฝากความคิดถึงทุกท่านนะคะ ขอให้ปลอดภัยทุกท่านค่ะ ค่ะ FC คะวันนี้ป้าแมวก็จะใช้เบอร์ 0932861189 คือพรุ่งนี้วันจันทร์นะคะ คือเป็น ถึงโทรได้ถึงเย็นพรุ่งนี้นะคะป้าแมวก็จะทำการปิดเบอร์นี้แล้วนะคะ ต่อไปก็จะใช้เบอร์ 0819510628 นะคะ แล้วก็ 0643193413 นะคะ FC ถามว่าป้าแมวแล้วไลน์จะหายไหมไลน์ไม่หายนะคะไลน์ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ โทร add ไลน์หาป้าแมวได้นะคะ FC นี่นะคะ วันนี้ป้าแมวมีไม้ฟอร์มกอมาฝากนะคะ FC เป็นฟอร์มกอสวยๆนะคะ เป็นฟอร์มกอเลยเนาะ อันนี้ชื่อว่ารักเอยนะคะ FC ในกระถางเนี้ยมี2ต้นนะคะ รักเอยในกระถางนี้มี2ต้น นะคะ เป็นไม้ด่าง เป็นไม้ด่างที่สวยมากนะคะป้าแมวให้250 บาทส่งให้ฟรีนะคะ ในกระถางนี้นะคะ FC มีมาทั้งหมด3ฟอร์มกอค่ะ3ฟอร์มกอนะคะ FC นี่ฟอร์มกอนี้มีนารีบูรพาไปด้วยนะคะ ในกระถางนี้ทุกกระถางได้ รักเอยไปกระถางละ2ต้นนะคะ ฟอร์มกอสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด่างเขาโตขึ้นมาก็จะด่างแบบนี้เลยนะคะ FC ด่างสวยแบบนี้เลยนี่นะคะ นี่ด่างสวยมากนะ มีมาให้3ฟอร์มกอค่ะ250 บาท จัดส่งฟรีนะคะ FC จัดส่งให้ฟรีค่ะ ค่ะ ของป้าแมว มีปลายทางด้วยนะคะ FC FC บางท่านถามว่าป้าแมวมีปลายทางไหมมีนะคะปลายทาง ด้วยนะคะปลายทางป้าแมวขอค่าส่ง20 บาทค่ะ นะคะ ขอค่าส่ง20 บาทจาก FC นี่นะคะ ปลายทางค่ะ ค่ะ ต่อมาเป็นอสงไขยนะคะ FC มีมา3ฟอร์มกอนะคะ เป็นฟอร์มกออสงไขยเวลาเขากัดมาเขาจะสวยนะคะใต้ใบเวลาแก่ตัวไปใต้ใบก็จะมีหูนะคะ สวยมากนะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะ FC เป็นไม้ที่สร้างหัวทั้งหมดแล้วนะคะ นี่นะ อยู่ในกระถาง6 นิ้วนะคะ กระถาง6 นิ้วแต่ต้นนี้อยู่ใน5 นิ้วเนาะ FC ไปเปลี่ยนเอากระถางเอานะคะ เป็นกระถางล้นๆแล้วนะคะ ให้250 บาททุกกระถางค่ะ ส่งให้ฟรีนะคะ FC นี่นะคะ อสงไขยนะคะ เป็นฟอร์มกอเลยค่ะเขากัดหน้ามาสวยมากนะคะ เป็นบอนที่ป้ายนะคะ FC เห็นนะสวยมากค่ะอสงไขยนะคะ มี3ฟอร์มกอค่ะ250 บาทค่ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ อสงไขยคู่ไปกับเทพเทวฤทธิ์ ด่างสวยมาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะนี่นะคะ เทพเทวฤทธิ์นะคะ อันนี้อสงไขยกับป้ายสวยนะคะ FC อยู่ในกระถางนี้นะคะ นี่นะอยู่ในกระถาง นี่นะกระถาง8 นิ้วแล้วมั้งเนี่ย8 นิ้วหรือ6 นิ้วไม่แน่ใจนะคะ คู่กันไปแบบนี้เลยนะคะ FC 250 บาทเท่ากันค่ะ FC ชอบกระถางไหนโทร add ไลน์หาป้าแมวนะคะ มาด้านนี้ค่ะณเมืองนนท์นะคะณเมืองนนท์นะคะณเมืองนนท์ด่างสวยๆแบบนี้เลยค่ะเปิด นี่นะคะป้ายสวยนะคะ FC นี่หลอดใหม่เขานะคะนี่หลอดใหม่เขาในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ FC ป้าแมวก็ให้ไป250 บาทเท่ากันนะคะเป็นไม้ป้ายนะคะวันนี้เอาไม้ป้ายมาแบ่งปัน FC นะคะแล้วมีไม้กัดสี FC ดูให้จบนะคะมีไม้กัดสีด้วยค่ะณเมืองนนท์นะคะมีกระถางเดียวค่ะเอาไป250 บาทเท่ากันค่ะ ค่ะต่อมาด้านนี้ FC เอาไปเปลี่ยนกระถางเอานะคะนี่เป็นล้นเลยนะล้นกระถางเลยนะคะรัตนสินค่ะนี่นะคะ รัตนสินเดี๋ยวป้าแมวขยับณเมืองนนท์ก่อน นี่นะคะ FC ในกระถางเนี่ยน่าจะมีถึง4ต้นนะคะเป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วนะมีถึง4ต้นนะคะนี่นะรัตนสินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ FC สวยไม่แพ้ชายชนเลยนะคะป้ายทุกใบค่ะ ป้ายทุกใบนะคะ FC หลอดใหม่มาก็ป้ายนะนี่นะคะสวยค่ะ FC มีมาให้3ฟอร์มกอนะคะมีมาให้3ฟอร์มกอนะ สวยเหมือนกันทุกฟอร์มกอนะคะ FC 250 บาทเท่ากันค่ะรัตนสินนะคะ FC เอาไปเปลี่ยนเป็นกระถาง10 นิ้วได้เลยนะนี่นะคะ10 นิ้วได้เลยค่ะ เลี้ยงนอกตู้นะคะนี่เลี้ยงนอกตู้จ้ะ มาตอนนี้นะคะ FC เป็นมิ่งมหามงคลนะคะมิ่งมหามงคลต้นนี้เป็นบอนเก่าของอันนี้เป็นไม่ใช่ของจีนนะคะเป็นของไทยนะอันนี้เป็นก้านเขียวนะคะถ้าเป็นของจีนเขาจะก้านดำนะมิ่งมหามงคลนะคะนี่เป็นฟอร์มกอค่ะ FC เวลาสวยนะสวยจะ คล้ายๆโพแก้วเลยนะคะเนี่ยนะสวยมากนะคะนี่กัดสีแล้วนะคะป้าแมวขายให้250 บาทเท่ากันนะคะมิ่งมหามงคลค่ะมีมาฟอร์มกอเดียวนะคะ FC นี่นะคะมิ่งมหามงคลค่ะ ส่วนมาด้านนี้ค่ะ FC เป็นองค์หญิงทอฝันนะคะองค์หญิงทอฝันป้ายสวยมากนะคะนี่เราจะออกป้ายขาวออกชมพูนะคะสวยมากนะคะ นะหลอดใหม่ก็มาแล้วนะคะ FC นะเนี่ยนี่เขาเป็นฟอร์มกอนะคะฟอร์มกอใหญ่นะคะไม่ใช่ฟอร์มกอเล็กๆนะคะ เนาะเห็นลูกไหมเนาะป้าแมวก็มากลางคืนเลยนะคะก็เลยเห็นบอนที่สวยก็อยากให้ FC เอาไปปลูกนะคะเป็นฟอร์มกอ FC อันนี้ไปปลูกไปเปลี่ยนเป็นกระถาง10 นิ้วเลยนะคะป้าแมวเลี้ยงนอกตู้นะอันนี้ป้าแมวได้มาคือเขาเลี้ยงนอกตู้นะคะองค์หญิงทอฝันนะคะเนี่ย ด่างสวยมากค่ะด่างสวยหลอดใหม่มาก็ด่างในกระถางนี้ได้ไปหลายต้นอยู่นะคะ FC นะได้ถึง3ต้นเนาะมันเป็นฟอร์มกอมาแบบนี้นะคะ เนี่ยนะป้าแมวอยากเปลี่ยนกระถางให้จังเลยนะอยากเปลี่ยนกระถาง10 นิ้วเลยนะสวยมากๆค่ะก็ให้250 บาทเท่ากันนะคะเป็นฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะองค์หญิงทอฝันค่ะ มาแล้วค่ะให้ถามหานะคะรวยล้นฟ้าค่ะ FC รวยล้นฟ้าเป็นไม้ที่สวยมากนะคะอันนี้อยู่ในกระถางนี้มี2ต้นค่ะนี่นะคะในกระถางนี้มี2ต้นค่ะ FC นะกระถางนี้ป้าแมวให้ไปอยู่ที่250 บาทเท่ากันนะคะรวยล้นฟ้าค่ะสวยๆเลยค่ะ FC ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8 นิ้วได้เลยนะคะ ล้นกระถางเลยค่ะรวยล้นฟ้าค่ะ ค่ะแล้วมาด้านนี้นะคะด้านนี้เป็นมหาชัยค่ะ FC นี่นะคะได้เป็นฟอร์มกอไปแบบนี้เลยนะคะเป็นฟอร์มกอนะมหาชัยแล้วก็มีมะขวานติดไปอีก1ต้นค่ะนะคะได้ไปทั้งหมด3หรือ4ต้นนะคะในกระถางนี้นะเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ ค่ะป้าแมวก็ให้250 บาทเท่ากันนะคะ FC มหาชัยนะคะเป็นบอนป้ายนะ นี่นะคะสวยมากค่ะ มีมะขวานติดไป1ต้นนะคะ250 บาทเท่ากันจ้ะ มาด้านนี้ค่ะ FC นางรากสดเทวีนะคะ นี่เป็นฟอร์มกอสวยมากนะคะ ในกระถางนี้น่าจะได้ไปถึง4หรือ5ต้นนะคะ เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะ สวยมากนะคะนี่นะเป็นบอนป้ายทุกใบสวยค่ะ น่าจะได้สักสี่ต้นหรือ5ต้นนะคะ มันเป็นฟอร์มกอแบบนี้เนาะ เห็นไหมมันมืดนะคะ FC นั่นนะคะ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่นะ250 บาทนะคะ250 บาทค่ะ นางรากสดเทวีนะคะ ป้าแมวก็มีมาให้2ฟอร์มกอนะคะ FC นางรากสดเทวีค่ะนี่ อันนี้อีก1ฟอร์มกอนะคะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ ด้านนี้เป็นนารีบุรพานะคะ FC แล้วก็ด้านนี้เป็นเทวกรรมนางรักนะคะ ในกระถางนี้ มี2ต้นคู่นะคะ2ต้นนะ เอาไป250 บาทเท่ากันนะคะ FC นี่นะคะ สวยทั้ง2กระถางเลยนะ มาด้านนี้ค่ะ FC เป็นนางรากสด อันนี้ไซส์ใหญ่นะคะ อยู่ในกระถาง10หรือ12นิ้วนะคะนี่นะ น่าจะได้ไปเกือบ20ต้นนะคะ นางรากสดอันนี้นะ สวยมากนะคะ FC นี่สวยมากแล้วลูกออกมาให้เต็มเลยนะคะ นี่นะน่าได้เกือบไปถึงเกือบ20ต้นอะนะ ในสายตาป้าแมวนะคะ แล้วก็ป้ายสวย ทุกกระถางทุก อันนี้มันมีฟอร์มกอใหญ่ฟอร์มกอเดียวนะคะ ฟอร์มกอใหญ่ฟอร์มกอเดียวเนาะ ฟอร์มกอใหญ่ฟอร์มกอนี้ป้าแมวขออยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ ฟอร์มกอนี้นะขอ 1,000 บาทค่ะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ FC นี่นะคะ มีปลายทางนะคะ ฟอร์มกอนี้น่าจะได้เกือบ20ต้นหรือ 15 16ต้นประมาณนี้นะ ฟอร์มกอใหญ่มากค่ะ ฟอร์มกอนี้จ้ะ ต่อมาด้านนี้นะคะ FC พระรามนะคะ พระรามเป็นฟอร์มกอนะคะ ในกระถางนี้ได้ไป5ต้นนะคะ ป้าแมวขออยู่ที่250 บาทเท่ากันนะคะ5ต้นนะ เป็นฟอร์มกอแล้วไม้มีหัวแล้วนะคะ250 บาท แล้วมาด้านนี้ค่ะ แบบเห็นแบบนี้นะคะ FC ไม้มันยุบหัวไปนะคะเนี่ยนะปีกกินนารีนะคะ FC ในนี้ได้เป็นฟอร์มกอไปเลยนะคะ นี่นะคะ ปีกกินนารีจะได้เป็นฟอร์มกอไปแล้วไม้เขาสร้างหัวนะคะ ได้ไปหลายต้นนะคะ FC เดี๋ยวเวลาเขาแทงขึ้นมาเขาจะสวยนะคะ ค่ะป้าแมวก็ขอ250 บาทเท่ากันนะคะจัดส่งให้ฟรีนะนี่นะคะไปทางก็มีค่าส่ง นะคะ20 บาทเนาะนี่นะคะ เป็นฟอร์มกอไปเลยนะคะเวลา FC ไปถึงแล้ว FC ไปเปลี่ยนกระถางหรือจะไปล้างหัว เอาดินใหม่ก็ได้นะคะ หรือจะปล่อยแบบนี้ให้เขาแทงหลอดขึ้นมาให้สูงความสูงเท่ากันนะคะ เนี่ยนะมันเป็นฟอร์มกอค่ะ ปีกกินนารีนะ เป็นบอนเก่านะคะ FC ค่ะต่อมาเป็นสีปาดค่ะ FC นี่นะคะ เป็นได้เป็นฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ สีปาดนะคะ นี่นะคะ เป็นฟอร์มกอใหญ่แบบนี้ค่ะ มี2กระถางนะคะ กระถางนี้กัดสีมาแล้วเนี่ยนะคะ นี่นะคะ มี2กระถางค่ะ FC นี่นะ ได้ไปหลายต้นนะคะ FC นะ ฟอร์มกอหนึ่ง สวยมากนะคะ ฟอร์มกอ มันเป็นฟอร์มกอเลยค่ะ FC เนี่ยนะคะ ฟอร์มกอละ250 บาทค่ะ สีปาดนะคะ FC ต่อมาด้านนี้นะคะ FC เป็นไก่ทองประเสริฐนะคะ ไก่ทองประเสริฐนะนี่นะคะกัดสีเอาเป็นฟอร์มกอใหญ่นะคะ FC เป็นฟอร์มกอใหญ่ๆเลยนะคะ เห็นไหมเนาะ นี่นะคะเป็นฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ นี่จ้ะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ แมวรวบให้ดูนะคะนี่ค่ะ ฟอร์มกอนี้นะคะ250 บาทนะคะ มีมาให้2ฟอร์มกอค่ะ มีมาให้2ฟอร์มกอนะคะ FC นี่นะ นี่นะคะไก่ทองประเสริฐจ้ะ มีมาแบ่งปันให้2ฟอร์มกอฟอร์มกอใหญ่ๆเลยนะคะ FC ไม่ใช่ฟอร์มกอเล็กๆนะ นี่นะคะ250 บาทเท่ากันค่ะ มาต้นนี้นะคะ อันนี้ จะใช่ตุ๊กแกหรือเปล่าแต่ป้าแมวก็ขายในนามสองฝั่งโขงไปก่อนนะคะ ถ้าผิดแล้วขออภัยด้วยนะ สองฝั่งโขงนะคะนี่เป็นฟอร์มกอใหญ่นะคะ ในกระถางนี้นะ ได้ไป3ต้นเลยนะคะ FC สองฝั่งโขงตอนนี้บอนสองฝั่งโขงเนี่ยหายากแล้วนะคะ ไม่มีแล้วนะ ได้มาฟอร์มกอเดียวค่ะป้าแมวให้ราคาเดียวกันเลยนะคะ250 บาทนะคะ ต่อมาเป็นทรัพย์เจริญค่ะ FC ทรัพย์เจริญนะคะ แดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ แบบนี้เลยค่ะ อันนี้กระถางละ100 บาทนะคะจะส่งให้ฟรีนะคะ100 บาทจะส่งให้ฟรีค่ะ กระถางนี้มี2ต้นค่ะ FC ในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ นะกระถางนี้มี2ต้น2ต้นนี้ ป้าแมวขออยู่ที่170 บาทนะคะ170 บาทจ้ะ ค่ะ FC ชอบ บอนสีอะไรของป้าแมวนะคะ โทร add ไลน์หาป้าแมวได้เลยนะคะ นี่ป้าแมวก็ใส่ถังไว้แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะทรัพย์เจริญนะคะ สวยๆค่ะ FC ชอบบอนสีอะไรของป้าแมวโทร add ไลน์หาป้าแมวได้นะคะ ป้าแมวขอขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะพรุ่งนี้ป้าแมวจัดส่งบอนสีที่ค้าง ที่สั่งมาตั้งแต่วันศุกร์แล้วก็ตั้งแต่วันเสาร์วันศุกร์นี้ไม่น่าจะมีหรอกเพราะสั่งตั้งแต่วันเสาร์มานะป้าแมวก็ส่งให้พรุ่งนี้ครบทุกท่านนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะ สวัสดีจ้า